สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะฮะเพื่อนสมาชิกครับหลังจากที่ทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เราได้นำเทคนิคนะฮะการสร้างมิติและวิธีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะ ก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกนะครับผมอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับด้วยประสบการณ์จากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ผมต้องขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้เลยนะครับรถที่อยู่ด้านขวามือผมนะฮะ ตัว Honda นะครับเจ้าตัว HRV นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับจะทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับผมบอกได้เลยนะฮะ ชุดนี้เลยนะครับที่ผมกำลังรีวิวอยู่ด้านหน้านะฮะจะบอกว่า system เต็มระบบนะฮะก็พูดได้เลยนะครับตรงนี้ครบถ้วนทีเดียวจะทำการติดตั้งเข้าไปนะครับผมเพื่อนสมาชิกครับเรามาดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับจะทำการติดตั้งนะครับ ส่วนไหนนะครับตำแหน่งไหนบริเวณภายในเรามาดูชุดแรกนะครับขวามือของผมนะฮะวันนี้ลูกค้าเจาะจงเป็นเจ้าลำโพง MidRange เป็นลำโพงแยกชิ้นของยี่ห้อ Power Bass เห็นนะครับ แหมนะครับตรงนี้นะฮะมีจำหน่ายกันทั่วโลกทีเดียวนะครับ อ่านะครับ นี่เลยนะฮะ ต่อด้วยนะครับเจ้าตัว Tweeter นะครับจะทำการติดตั้งในตำแหน่งเดิมเห็นไหมครับเป็นลำโพงแยกชิ้น และที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะกับเจ้าตัว Passive Crossover นะครับจะทำการติดตั้งเข้าไปด้วยนะครับสองตัวนะครับ อ่านะครับ เพื่อนสมาชิกครับนี่เลยนะฮะด้านซ้ายมือของผมนะฮะตรงนี้นะครับ เป็นลำโพง Power Bass นะครับเช่นเดียวกันนะฮะแต่ชุดนี้นะครับเป็นแกนร่วมนะเรามาดูหน้าตาเขาหน่อยนะครับแกนร่วมนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับผสมผสานรายละเอียดที่ครบถ้วนทีเดียวการจัดชุดจัดตำแหน่งนะครับ อ่านะครับจะทำการติดตั้งบริเวณชุดหลังนะครับ แหมเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ก่อนเลยนะฮะอ่าไฮไลท์สำคัญก็ดูตัวนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการนะครับจะเอาตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับจะทำการติดตั้งเข้าไปบริเวณหลุมยางอะไหล่นะครับ วันนี้ลูกค้าเจาะจงนะของยี่ห้อ Caribass นะครับ พูดก็พูดกันแล้วนะฮะเพื่อนสมาชิกนะครับผมขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาทีเดียวเป็นตู้เว้นหรือว่า port เปิดนะฮะเพื่อนสมาชิกนะครับที่ให้ ดี บี ตัวนี้สูงสุดทีเดียว กำลังวัตต์นะครับสามร้อยวัตต์นะฮะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และพวกเราเอาใจใส่นะครับ ติดตั้งนะครับสินค้าที่มีคุณภาพนะครับอ่านะครับการดีไซน์ของเขาหน้าดอกที่สิบนิ้ว นะครับตู้เว้นหรือว่า port เปิดนะที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ให้ ดี บี สูงสุดนะครับ ผมต่อไปนะฮะตรงนี้นะครับเป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับ เพื่อให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีเพาะขึ้นเพื่อสร้างเวทีเสียงบนแดชบอร์ดนะครับและภายในห้องโดยสารนะครับกับเจ้าตัวนี่เลยนะฮะ processor นะครับของค่าย Alpine นะครับรุ่น พี เอ็กซ์ อี อาร์ หกร้อย นี่ฮะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ หน้าที่หลักของเขาจริงๆนะครับเพื่อการประมวลผลและการปรับแต่งค่าขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีมากขึ้นทีเดียวนะครับ นะครับเพื่อสมาชิกโดยทางทีมงาน OverhronSound และเพื่อครับเรามีตัววัดค่า อาร์ ที เอ เพื่อในการปรับแต่งค่าเจ้าพาราเมตริกให้เขามีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะยกทั้งชุดนี้นะครับจะทำการติดตั้งเข้าไปนะครับและผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาชมนะฮะขั้นตอนและเทคนิคการสร้างมิติและวิธีเสียงในรถ Honda HRV ตัวนี้นะฮะตามมาชมด้านในเลยนะครับเพื่อนสมาชิกครับในรถ Honda เจ้าตัว HRV ตรงนี้นะฮะทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับได้ทำการออกแบบนะครับผมในการสร้างมิติและวิธีเสียงที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวตามมาชมแผงประตูหน้าก่อนเลยนะครับ นี่นะฮะอันดับแรกนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราได้ทำการ damp นะฮะบริเวณแผงประตูนะครับเราเลือกแผ่น damp ของยี่ห้อ Caribass ซึ่งมีน้ำหนักเบานะครับเพื่อสมาชิกและทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยม นะฮะ เพื่อนสมาชิกนะครับผมใช้เพื่อนสมาชิกสังเกตหลายๆคลิปนะครับว่าทางทีมงานของผมเราเอาใจใส่ทุกรายละเอียดได้ทำการรีดแผ่นเห็นไหมครับ ที่ขึ้นลายตามโครงสร้างต่างๆนะครับฮะตรงนี้นะครับแสดงว่าเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างเขายึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศ นะฮะและการสั่นสะเทือนตรงนี้นะครับไม่มีเลยนะฮะแล้วลดค่า reflection หรือว่าเสียงสะท้อนนะครับ ลดได้อย่างมากทีเดียวนะครับเป้าหมายของเราจริงๆนะครับอยากให้เจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่ให้เขาทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนที่สองนะครับผมจะอธิบายเกี่ยวกับเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่กันบ้างนะครับวันนี้ลูกค้าเจาะจงนะครับเป็นลำโพงของยี่ห้อ Power Base นะฮะเป็นลำโพงแยกชิ้น ก่อนที่ผมจะติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับทางทีมงานของผมนะฮะเราได้ทำการนะครับออกแบบ spacer นะครับขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมในรถ Honda HRV ตรงนี้นะครับ นี่ครับเจ้าตัว spacer นะครับเนี่ยรอบๆนี้ครับ spacer นะครับทำการออกแบบและติดตั้งเข้าไป เพื่อลดค่า incident นะครับคือเสียงที่ตกกระทบบริเวณเบาะหรือคอนโซล นี่แหละครับแล้วติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange เข้าไปในตำแหน่งเดิม ส่วนตรงนี้นะฮะ Extra Link นะครับ Extra Link นะฮะเพื่อสมาชิกนะครับที่ดูรีวิวและรีวิวนะครับผมเชื่อได้เลยว่าเพื่อนสมาชิกจะเข้าใจไปพร้อมๆผมเพื่อลดความสูญเสียของเสียงหลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไปนะครับ นะฮะบริเวณแผงประตูหน้านะครับตรงนี้คือขั้นตอนนะครับและเทคนิคในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับส่วนเจ้าตัว Tweeter นะครับอยู่บนแดชบอร์ดตำแหน่งเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูประตูหลังกันบ้างนะครับผมบอกได้เลยนะครับ การติดตั้งนะครับ หลายๆรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะครับการติดตั้งนะครับก็มาตรฐานเดียวกันนะครับอย่างเช่นประตูหลังนะฮะเห็นไหมครับ เหมือนกับประตูหน้าทีเดียวนะครับนะดูบริเวณแผ่น damp นี่ฮะเห็นนะฮะ นะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคในการสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่นเลยนะครับ สวยทีเดียวไม่แตกต่างอะไรกับชุดหน้านะครับแถมมีเจ้าตัว spacer ด้วยนะฮะเห็นไหมครับติดตั้งเข้าไป Extra Link ทุกอย่างนะครับคือขั้นตอนและเทคนิคนะครับ อ่านะฮะ เสร็จสิ้นนะครับเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับอ่าเห็นนะฮะต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงนะครับเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่กันบ้าง นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะฮะเพื่อนสมาชิกครับได้ทำการติดตั้งนะครับเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ แต่ก่อนติดตั้งนะครับทางทีมงานของผมนะครับเราได้ปูพื้นฐานไว้นะครับรอบๆหลุมเนี่ยครับ นี่เลยนะครับ เพื่อลดเสียงสะท้อนนะครับผมขออนุญาตใช้คำนี้นะเพื่อสมาชิกจะได้เข้าใจลดเสียงสะท้อน นะฮะและเก็บเสียงได้อย่างดีทีเดียวนะฮะตรงนี้ผมบอกเลย sub ทำงานได้เต็มที่ นะครับเช่นเดิมนะฮะยี่ห้อ Caribass เนี่ยแหละครับผมบอกได้เลยนะฮะความยืดหยุ่นตัวของเขานะครับสูงทีเดียวและทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และเพื่อเอาใจใส่นะครับได้นำเทคนิคในการสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่นนะครับ เขายึดเกาะโครงสร้างได้ดีทีเดียวนะครับเนี่ยขึ้นลายนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก ต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่กันบ้างนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมติดตั้งง่ายนะครับได้เสียงเบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลทีเดียวพื้นที่ด้านหลังนะครับเราสามารถนะฮะวางสิ่งของสัมภาระได้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนสมาชิกครับวันนี้ลูกค้าเจาะจงนะฮะเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ของยี่ห้อ Caribass ผมขอบอกเลยครับการดีไซน์ของเขานะฮะเป็นเอกลักษณ์และสวยทีเดียว เป็นตู้เว้นนะครับเพื่อนสมาชิกตรงนี้ตู้เว้นหรือว่า port เปิดที่ให้ ดี บี ตัวนี้สูงสุดทีเดียวเสียงเบสแนวขาล็อกพลาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบมิติด้วยกันนะฮะแล้วต่อไปนะครับนี่ฮะ ยังไม่จบนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับงานเนียนๆสวยๆนะครับที่ได้มาตรฐานผมต้องอธิบายเพื่อนสมาชิกเข้าใจเกี่ยวกับการไวสายนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และนะครับทำการนะครับจัดสายเข้าเป็นหมวดหมู่ นะครับและติดตั้งนะฮะการเดินสายนะครับสวยทีเดียวนะฮะ เพื่อนสมาชิกครับแล้วเสียงที่ได้ล่ะน้องที่รีวิวอยู่เสียงได้จะเป็นลักษณะไหนผมจะไม่รอช้านะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมจะพาเพื่อนสมาชิกกับตัวผมเองนะฮะ เรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงด้านในเลยนะครับ ในรถ Honda เจ้าตัว HRV คันนี้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ ได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อช่วงที่แล้วนะผมได้พาเพื่อนสมาชิกมาชมนะถ่ายทอดเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นชุดหน้าชุดหลังแกนรวม แต่ก่อนติดตั้งนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราได้ทำการ damp นะฮะบริเวณที่แผงประตูนะครับเห็นไหมครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเรา damp นะฮะเรามีเทคนิคในการ damp นะครับ สร้างเทคนิคนะครับในการ damp บริเวณทั่วตัวแผ่นตรงนี้สำคัญนะฮะกับการรีดแผ่นที่ขึ้นลายตามโครงสร้างต่างๆ เห็นไหมครับมีรอยโค้งรอยเว้าแสดงว่าเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างตรงนี้เขายึดเกาะกันได้ดีมากทีเดียวนะครับและลดค่า reflection หรือเสียงสะท้อนนะครับการสั่นสะเทือนตรงนี้ไม่มีทีเดียวลำโพง MidRange ชุดใหม่หน้ากับหลังเขาทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการติดตั้งนะฮะชุดหน้ากับชุดหลังนะครับไม่แตกต่างนะครับทุกอย่างมาตรฐานเดียวกันนะครับส่วนด้านหลังนะครับเป็นเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับก็ถ่ายทอดเทคนิคนะครับก่อนติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเราได้ทำการปูพื้นฐานไว้รอบๆหลุมโดยใช้แผ่น damp ของยี่ห้อ Caribass ซึ่งนะครับทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมและน้ำหนักเบานะครับตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับนะครับเหมือนเดิมนะฮะเหมือนกับแผงประตูด้านที่ผมนี่ครับด้านหน้าและด้านหลังนะครับนำเทคนิคในการสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่นเพื่อเจ้าแผ่น damp กับโครงสร้างเขายึดเกาะกันได้ดีนะฮะตรงนี้นะครับเสียงสะท้อนผมบอกเลยว่าไม่มีทีเดียวนะครับและติดตั้งเจ้าตัว sub หลุมยางอะไหล่ลงไปนะครับวันนี้ลูกค้าเจาะจงนะครับของยี่ห้อ Caribass นะครับเห็นนะฮะการดีไซน์ของเขานะครับเป็นเอกลักษณ์ทีเดียวนะครับเป็นตู้เว้นนี่ฮะหรือว่า port เปิดตรงนี้นะที่ลูกค้าชอบนะครับตู้เว้น port เปิดนะครับที่เขาให้ ดี บี ตัวนี้สูงสุดทีเดียวพลังเบสที่แน่นๆนุ่มๆล็อกๆกำลังวัตต์สามร้อยวัตต์อ่านะครับเป็นสมาชิกนะครับหน้าดอกที่สิบนิ้วเหลือๆเลยนะครับตรงนี้นะครับเสียงที่ออกมาภายในผู้โดยสารชัดเจนทีเดียวนะครับนี่ครับเพื่อนสมาชิกครับ เสร็จแล้วนะฮะทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ แนะนำนะครับผมเจ้าตัว processor นะฮะตรงนี้นะครับของค่าย Alpine นะลูกค้านะครับแหมจะบอกว่ารู้ใจลูกค้าเลยผมบอกเลยว่าลูกค้าท่านนี้นะครับผมพูดปุ๊บเขารู้เลยว่าเขาต้องมาอัปเกรดต้องใส่ระบบไหนระบบไหนนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งนะครับเจ้าตัว processor ค่าย Alpine นะครับหน้าที่หลักเจ้าตัว processor นะครับผมขอเรียนให้ทราบนะครับเพื่อนสมาชิกครับตรงนี้นะฮะจะเป็น front เดิมนะครับเป็น front ที่ติดมานะครับผมนี่นะฮะ เรานำสัญญาณจาก front นะครับมาเข้ากล่องนะครับเจ้าตัว processor นะครับเพื่อมาประมวลผลและวิเคราะห์นะครับและการปรับแต่งค่าขึ้นมาใหม่ เพื่อให้มีรายละเอียดชิ้นดนตรีมากขึ้นทีเดียวนะครับภายในผู้โดยสารแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ ฟังและเพาะไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนขับนะครับ ผมจะมาปรับ front ผมเพาะอยู่คนเดียวมันไม่ใช่นะฮะเนื่องด้วยนะครับ เจ้าตัว processor นะครับ ตรงนี้มีรายละเอียดนะครับ แบบค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ ถ้าผมจะอธิบายรีวิวนี้จบไม่ลงแน่นอน อันนี้คือขั้นตอนและเทคนิคนะครับ แต่บอกเลยเลยว่า Time Alignment เขาทำงานนะครับ การ tweeter นะที่เดินมานะครับ ระยะ tweeter เดินมาหาผู้โดยสารนี่ผมบอกเลยว่าเป็นระยะที่พร้อมๆกันนะครับไม่ใช่ว่าด้านนี้มาเร็วด้านนี้มันไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ครับคือขั้นตอนและเทคนิค นะครับในการออกแบบตั้งเครื่องเสียงโดยทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ และเพื่อครับ เรามีนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับในการวัดค่า อาร์ ที เอ นะครับเพื่อในการปรับแต่งค่านะครับเจ้า parametric อ่ะให้เขามีความแม่นยำมากขึ้นทีเดียวนะครับในรถ Honda HRV นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ เพื่อก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิก เดี๋ยวเรามาทดสอบมิติและวิธีเสียงกันเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะผมจะพาเพื่อนสมาชิก ทุกๆท่านนะฮะเรามาทดสอบมิติและ วิธีเสียงพร้อมผมนะฮะผมบอกได้เลยนะครับ การทำงานนะครับ รายละเอียดชิ้นดนตรีต่างๆนะครับผมที่ทางทีมงานผมได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงให้กับรถ Honda HRV ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างนะครับชัดเจนมากนะครับรายละเอียดนะครับ ใน processor เขาทำงานเต็มที่ทีเดียวนะครับ เมื่อช่วงแล้วผมบอกนะการประมวลผลวิเคราะห์ นี่จุดนี้จุดนี้จุดนี้นะครับเพื่อสมาชิกสังเกตการทำงานของเขาชัดเจนฟังเลยนะฮะ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Mm-hmm.
หลังจากที่ทุกๆท่านนะฮะได้ฟังเพราะผมใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ system เต็มระบบการทำงานนะครับ เสียงที่ได้ออกมานะฮะแหมกว้างจริงๆ ฟังแล้วแบบ รู้สึกผ่อนคลายมากนะเพื่อนสมาชิกตรงนี้นะครับและรายละเอียดชิ้นดนตรีนะครับบนแดชบอร์ดนะครับการสร้างเวทีเสียงผมบอกเลยครับนักร้องเมื่อสักครู่นี้ฮะ center ตรงกลางเลยนะครับมาเต็มวงนะครับทุกอย่างครบชุดทีเดียวในรถ Honda HRV คันนี้นะฮะแม่เดี๋ยวลูกค้าท่านนี้นะผมบอกเลยนะครับหลังจากผมรีวิวปุ๊บเดี๋ยวเขาขึ้นมานะฮะลูกค้าท่านนี้นะครับเขาชอบเกี่ยวกับสร้างมิติและเวทีเสียงอยู่แล้วและการติดตั้งที่ได้มาตรฐานลูกค้าท่านนี้นะครับชอบทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับอ่านะครับทุกอย่างนะครับเราจริงใจเสมอสำหรับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับการทดสอบนะครับมิติและเวทีเสียงนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนสมาชิกท่านใดสนใจงานติดตั้งดีๆนะครับอย่าลืมนะครับมาที่ร้าน OverhronSound ราชพฤกษ์จะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้ให้กับท่านนะครับช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสวัสดีครับ